ขอเชิญคุณจเด็จจันทราครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายจเด็จจันทราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ผมมีปัญหาครับที่จะนำมาหารือท่านประธานในวันนี้ เรื่องการพนันออนไลน์ผิดกฎหมาย ซึ่งกำลังเผยแพร่ระบาดอย่างหนักในประเทศไทย จากข้อมูลศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน ประกอบกับสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ พบว่าการพนันออนไลน์เป็นปัจจัยที่เชื่อมโยงกับปัญหาหนี้สิน ความเครียด ความรุนแรงในครอบครัว และภาวะซึมเศร้า และแม้กระทั่งการฆ่าตัวตาย โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนไทยกว่า สาม ล้านคน ถูกชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์ผ่านสื่อออนไลน์ และมีความเสียหายทางเศรษฐกิจ ปีละนับหมื่นล้านบาท แม้หลายหน่วยงานจะร่วมกันปราบปรามอย่างแข็งขัน โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดเผยว่าเพียง สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ปิดกั้นโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์จำนวนเกือบ สามหมื่น ยู อาร์ แอล และจับกุมผู้กระทำผิดกว่า สี่พันหกร้อย ราย อย่างไรก็ตาม เว็บไซต์พนันออนไลน์ยังคงผุดขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว คอยโฆษณาให้ประชาชนเห็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาเหตุหนึ่งอยู่ที่ข้อจำกัดของกฎหมาย ปัจจุบันการสั่งปิดเว็บพนันออนไลน์ต้องอาศัยอำนาจศาล ซึ่งกระบวนการนี้อาจใช้เวลารวบรวมหลักฐาน จนกระทั่งศาลมีคำสั่ง นานร่วมนับสัปดาห์หรือหลายเดือน ในขณะที่เจ้ามือเว็บพนันสามารถเปิดเว็บไซต์ใหม่ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ทำให้เกิดสถานการณ์ปิดหนึ่งเว็บ แต่มีเว็บใหม่อีกหลายเว็บ วนซ้ำไม่สิ้นสุด ดังนั้นผมขอเสนอให้พิจารณาแก้ไขกฎหมาย เพื่อติดอาวุธให้เจ้าหน้าที่สามารถระงับการเผยแพร่เว็บไซต์ที่เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นเว็บพนันออนไลน์ได้ทันทีเป็นการชั่วคราว เพื่อทำการตรวจสอบระหว่างรอศาลมีคำสั่ง เพื่อลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนได้อย่างทันท่วงที ในขณะเดียวกันก็กำหนดขั้นตอนที่เจ้าของเว็บไซต์สามารถโต้แย้งคำสั่งเจ้าหน้าที่ได้ ย้ำว่าสั่งระงับการเผยแพร่ชั่วคราวไม่ใช่สั่งผิด ผมเชื่อว่าเราปิดช่องโหว่ทางกฎหมาย และดำเนินมาตรการเชิงรุก ทั้งการป้องกันและปราบปรามไปพร้อมกัน จะสามารถลดความเสียหายจากการพนันออนไลน์ได้อย่างยั่งยืน เว็บไซต์พนันออนไลน์แก้ปัญหาได้ไม่ยาก อยู่ที่เราจะจริงจังกับมันแค่ไหน สามหมื่น ยู อาร์ แอล ในเวลาเพียง สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเชื่อว่าไม่สามารถโต้แย้งได้ และจะถูกหยุดเพื่อลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมขอฝากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนำเสนอต่อกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อเป็นแนวทางต่อสู้กับการพนันออนไลน์ในอนาคต ขอบคุณครับ